สวัสดีครับ วันนี้ผม พามาดูแปลงทุเรียนนะครับ วันนี้ผมมาใส่ปุ๋ยรองหลุมนะครับ ก่อนจะปลูกต้องใส่ปุ๋ยรองหลุมก่อนนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม ครับตอนนี้โรยปุ๋ยอินทรีย์ไป หลุมละ1ถ้วยตวงนะครับผม ครับโรยไปนะครับ ก่อนปลูกต้องใส่ปุ๋ยรองหลุมก่อนนะครับ 1ถ้วยตวงนะครับ อะไรนะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่
ตกเบ็ดได้เลยมั้ย ไอ้ตกเบ็ดตกป้า
แข็งแรง ตอนนี้ไม้ค้ำนะครับไม้ค้ำต้นทุเรียน ไม้ค้ำต้นทุเรียนต้องใส่ทุกต้นนะครับผม
ใส่ไม้ค้ำเพื่ออะไรอ่ะ
ใส่เพื่อปลูกต้นทุเรียนนะครับ
ไม้ค้ำปักไว้เพื่อ ปลูกต้นทุเรียนแล้วไม่ให้ต้นทุเรียนล้มนะคะ
ต้องมีทุกต้นนะครับ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยว เวลาลมพัดต้นทุเรียนจะล้ม
ทำก่อน
ดูยังไงวะ อ้าว
โอเคเนาะเดี๋ยวไปยกมาใหม่
ครับ ครับ
อย่ามันลึกแรงเอาเลยต้มตาเดียว
เอาเลยต้มต้มต้ม ช่วยเติมไม่ต้องเอาไปไอ้นี่ดินร้อยอย่างนี้นะ
ดินเหลี่ยม กดนั่นเดียวกด
มันก้อยบง
นี่นานี่ตัวกันนะ
ถูกอ่านจะตัดหลักไม่เลย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อันนี้ลอยหมดแล้วเนี่ยช่วย
นะยกเลยเตียนที่แต่เตียนที่ ตัดแรงจนตรงลุยปันนี้กันเลย
ลุยกันเลยปอ
ลุยให้มันได้ออกมา
มันได้ ไปไอ้
เรื่อยๆหลับถึงเงียบเลย เอา เป็นแรกเดียวนั่นหน้าไปเป่าออก
ไปเตะนู่น
นี่ได้แล้วเนาะ
เอาได้
เหยียบไปเลย
เหยียบก็ได้เหยียบเลยเหยียบไปเลยกับไม่มีพ้นเหยียบไปทำมันได้แน่
เบียดหมายกำมึงไปได้นานเนี่ย โอ้ย
ดี ของลอยตัวนี้มันจอดกัน ซึ่งแม่นว่าสวยแก้นป่ามาประมาณถ้าอยู่บ้านเผือนป่าเดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ
ซึ่งมันใจหายแกว่าแต่มันจอดเรื่องของมัน
อันนี้ตาอันนี้ตกเรือไปบังเลยตา
แต่จอดประมาณเดียวเดี๋ยวจอดอยู่แต่ว่า
เอาไว้ติดไปเลย
มัน
นั่นได้จะเหยียบละเดียว
เอา
โอ้ปักไว้
เอาเลยเอาเลยเอา
โอเคด้วยได้ซึ่งเอาไม้นี่ออกก่อน
ปีแกะปีบ้านหัวบีตัดตาย
ตัดตัวตอนหลังเลย
อ๋อแล้ว
แตก
บอกไม่ต้องป่ามาเลยแต่ยัง
ป้าไปนู้นหรือป้า
นู่
หัวป่าไปตรงนู้นเลยไม่ต้องป่ามานี่เลย
ป้ามานี่เนี่ย
ป้าปลกมานี่เนี่ยตอนก็มันปลกแต่ติดนี่
อ๋อ โอ้พวกงานจนเลย
ก้อยปลกเก๋
บุกกี่ไปก่อน
อ๋อ
ซื้อเก็ตมั่งเล็กน้อยเราไม่อย่าตื้อมากเลย ซื้อเดียว
อ๋อไม่ต้องเสีย
ไอ้โว้ยอ่ะโอ้ยแล้วนะ
เนาะ
ดูมันเนี่ย
นี่ไอ้เจียกนี่ก็มัดกัน
เดี๋ยวมันมา ของตนจับแล้วแล้วพอจ้ากวนไว้ว่าจังป้าไหม
ได้เอาตาได้เลย
นี่มาตรงนี้ว่านะนี่นะ
เอานี่สี่ก้อน
เอาไปบังโยนให้มัดที่
นี่ก็ไหวทำสองคนบ่ได้คนเดียวอย่าทำได้ทำเรียนนะ บางทีมันจะเอียงอยู่เลย
อ๋อ
เป็นจัดในนี้ก่อนเนี่ยจัดไว้จัดให้เรียบร้อยปุ๊บ เนี่ยในดิน
พอแล้ว
ครับตอนนี้เริ่ม ปลูกทุเรียนได้ประมาณ2แถวแล้วครับ มีผู้ชำนาญการมาแนะนำให้นะครับ
นี่รถละไหมนี่รถน้ำละไหม
มา มาคือมีแต่อันนี้หรอ
มากันยาว
เขาว่าไหม
เชี่ยหน่อยนะ แป๊บนึงหลายเที่ยว ได้แมวไปเอาแก้ไอ้ทุกต้นมันเอาทุกต้น
เบอร์หมาเบอร์มัน
จะแกงป้อมไปเลย
ก็ว่า